งามอีหลีอันนี้เนาะเฮือนซานน้องไอด้านี่ ฝั่งนี้สาบแล้วแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังดีอยู่อันนี้เนาะยังใส่ได้อยู่
เก็บไว้แล้วลูก
เบิ่งเด้อแก้มเบิ่งเด้อ มาปิ่นมาใหม่
แน่ใจให้เด้อ
เบิ่ง ขากล้องเจ้าเห็นอะไรเอาเนี่ยแหลม
เอาไผ่เจาะมันอันลูกเห็ดฮักแล้วเอาไผ่เจาะ
เอาไผเจาะ
เจาะแล้วก็ซบเขากับคั่วอยู่นี่เลยเอาเถอะ
เฮ็ด YouTube มานี่ได้รับรายได้จาก YouTube แล้วบ่
ได้รับรายได้จาก YouTube นะเทื่อหนึ่งตั้งแต่หลายเดือนแล้ว บางเทื่อก็ค่าลูกแน่ยากแน่ก็ลางเทื่อก็ อันเฮ็ดบัดเฮาบ่ได้ถ่ายเฮาก็ไปเฮ็ด ไวๆเอาหั่นนะ เอาส่งซบเอา
เอาส่ง
เพราะบ่ให้เพิ่นเย็น
มันก็หัดและหูนี่เนาะ
เอามันก็ยานอยู่เอาปกไว้นะยันหูเย็นเด้
เจ้าเมื่อกันเฮ็ดสิบ่นี่เจ๊เมื่อบ่
เมื่อแล้วก็ปกแล้วก็เจ๊ให้เพิ่นมูบหน้ามาหาเอิกแม่แบบบ่ให้ลมพัดนะลมเฮาขี่รถเมื่อแล้วมันหนาว
โดย
พอดีเมื่อพอ
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกัน กับบ่าวภามีช่วง แลงๆพี่น้องเอ้ย ปาดลมคือเก่าพี่น้องเอ้ยลมแท้ลมว่าเพิ่นว่า อยู่เฮือนแม่จ่อยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมากับเอื้อแหลมน้องเทวน้องลาตีเพิ่นหากะเมื่อกินนี่พี่น้องเอ้ยจักหน่อยก็สิไล่หลังกันเมื่อเนาะ ช่วงค่อยค่ำยามแลงสร้างเพิ่นสาบทางในโบกทางในพี่น้องเอ้ย ไปจังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยแม่จ่อยเพิ่นเฮ็ดหยังเด้ข้างหลังบ่าวภามีนี่ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกัน ช่วงบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ยทางพี่ก็ทำความสะอาดคือเก่าพี่น้องเอ้ยแม่จ่อยคนขยัน แต่ละมื้อหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นกำลังใจให้เอื้อยแหลมในเด้อพี่น้องเอ้ยลูกน้อย ยังบ่ได้เมื่อ สบายดีเอื้อยแหลมเด้อ
ดูสบายดี
โอ้คนน้อยคนน้อยหนาวเลยสบายดีก่อนสบายด
สบายีดีบ่ได้ค่ะอยู่ใน
เบิ่งแก้มพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เบิ่งเด้อแก้มเบิ่งเด้อ พาปิ่นมาใหม่ โอ้ พี่น้องเอ้ย
แก้มกระแตก
ข้าวจี่ข้าวจี่บ่ ข้าวจี่บ่ล่ะ
<laughs> ข้าวจี
จี่บ่ หากบ่ได้ให้เบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ
โดย
เป็นกำลังใจให้เอื้อยเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
โดยเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง
เบิ่ง ขากล้อง เจ้าเฮ็ดอะไรเอาเนี่ยแหลม
เอาไผ่เจาะมันอันลูกเห็ดฮักแล้วเอาไผ่เจาะ
เอาไผเจาะ
เจาะแล้วก็เอาซบเขากับคั่วอยู่นี่เลยเอาคือ
ขากล้องลาวพี่น้องเอ้ย เบิ่ง แล้วก็เฮ็ดซำมี
บัดสิเมื่อกะไม้ออกให้มันสั่นให้มันหยัดกระทงได้นี่
โดย ผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาถามเพิ่นว่าสแลมมันเฮ็ดแต่เฮ็ด YouTube มานี่ได้รับรายได้จาก YouTube แล้วบ่
ได้รับรายได้จาก YouTube นะเทื่อหนึ่งตั้งแต่หลายเดือนแล้ว
โดย
แล้วก็ยังบ่ทันได้เลยถ้าปานนี้เพราะว่า
แต่มาเฮือนแม่จอยยังบ่ทันได้เนาะ
ยัง กำลังเริ่ม
โดย
จักว่าประมาณเดือนหน้าพุ่นแหละ
ฝากติดตามช่องเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
แหลมน้อยยะว่างและสาวลาว
โดย
เนาะฝากเป็นกำลังใจให้เอื้อยเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
โดยพี่น้อง
ถือว่าเฮาก็บ่มีเนาะแต่ว่า
โดย
บ่าวพามีก็เลยว่าเห็นเอื้อยเพิ่นน่าสงสารพี่น้องเนาะก็
โดย
พาเอื้อยเพิ่นมาถ่ายนำกัน
โดย
ถึงว่าเฮาจะบ่มีหยังเฮาก็ช่วยเพิ่นด้วย
เหือด้วยแห้งเฮานี่แหละ
โดย
เฮ็ดบางเทื่อก็ฆ่าลูกแน่ยากแน่ก็ลางเทื่อก็ อันเฮ็ดบัดเฮาบ่ได้ถ่ายเฮาก็ไปเฮ็ด ไวๆเอาหั่นนะ
โดย
เฮาก็ตอนถ่ายคลิปก็ถ่ายตอนเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดหั่นนะ
เบิ่ง คนน้อยมีหยังอันนี้อะแหลม
ส่ง
ป้า
<laughs> หมวกเพิ่นก็อยู่เฮือนเลยพาออกมาเลย เอาส่งซบเอา
เอาส่ง
เพราะบ่ให้เพิ่นเย็น
มันก็หัดและหูนี่เนาะ
เอามันก็ยานอยู่เอาปกไว้นะยันหูเย็นเด้
สิเจ้าเมื่อกันเฮ็ดสิบ่นี่เจ๊เมื่อบ่
เมื่อแล้วก็ปกแล้วก็เจ๊ให้เพิ่นมูบหน้ามาหาเอิกแม่แบบบ่ให้ลมพัดนะลมเฮาขี่รถเมื่อแล้วมันหนาวมันเย็นเด้อากาศเย็น
โดย เอาสู่ไปนำกันเนาะ
จักหน่อยก็เมื่อแล้วนี่กะ
มีแต่ตุ่มแพตอนนี้ก็สิ5 โมงแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เพิ่นเมื่อบรรทัดผู้บ้านสายบุญผู้
โดย
เอาสู่ไปนำกันเนาะ
โดย โดย
โดย
ขอบใจหลายๆ
ทางพี่อ้าว
โดยสบายดี
<laughs> โดยสบายดี
เดี๋ยว
กำลังสิเก็บเล็กเก็บลาไว้ โอ
เก็บไว้ดังไฟหนึ่งเขา
้ โดย เบิ่งแม่จอยพี่น้องเอ้ย
ตะปู
ระวังได้แม่จอยเอ้ยว่าเก็บเล็กไว้เนาะ
ย่านไอ้ด้ามมาเลาะลิ้นนะย่านเพิ่นเหยียบ
เอาเมียนเป็นระบอกระเบียบมื้ออื่นสร้างเพิ่นสิสาบทางนอก
เพิ่นแล้วเนอกมื้อแลง
โอ้เพิ่นสิถือไฟมาพร้อมมื้อนี้
โอ้
โดย
เอาไว้อย่างนี้
โอ้แม่จอยเพิ่นเก็บไม้ไปไว้พี่น้องเอ้ย อย่าแต่เสียหญ้าก็มาเก็บไม้ไว้ มื้ออื่นเพิ่นก็สาบทางนอกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ถือว่ารวดเร็วทันใจ ไวได้พี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสร้างก็ได้ ไอ้ด้าล้างถ้วยบ่แม่จอย
โอ้ ผู้แลล้างถ้วยอยู่ในพุ่นเลย
เด้เป็นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยแม่เฒ่าแล้วเบาเบาแล้วบัดนี้เนาะ
โน่ โดยแม่ก็เบามือได้ลูก
โดย
คันว่าเพิ่นพักโรงเรียนเนาะ
แม่นแม่น
ไม่นี่ก็เฮ็ดเตียงก็บ่ได้แล้วมันดอกเบิดเลยลูกเอ้ย
ยันสร้าง ฉาบยากเนาะเก็บไปไว้พี่น้องเอ้ย
โดย
ไว้เพิ่นเฮ็ดอันนั้นอีก
จะหน่อยสร้างถามหา
โดย
เอางาน เออมื้ออื่นฉาบด้านนอก
มื้อนี้เพิ่นฉาบทางในมื้อนี้
แล้วบ่ดอก
โดย อันนี้ยังดีอยู่อันนี้เนาะยังใส่ได้อยู่
แต่ได้เก็บไว้แล้วลูก
โอ้สร้างกระบุกเป็นบุกพี่น้องเอ้ย ทางใน
ลุยขนาดบ่ได้หยุดเลยคนก็ม่วนขนาด
เบิดมื้อเบิดเว้นสร้างกับพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวแล้วก็ลุยเวียกลุยงานต่ออีก เพื่อสิสะดวกสบายเนาะแม่เนาะ
โดย
ให้สร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยซอยกัน เอามีขึ้น เทิงพุ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อึ๊บ โธ่ เอ้า <laughs> ป้าโธ่พี่น้องเอ้ย งามอีหลีอันนี้เนาะเฮือนซานน้องไอด้านี่ ฝั่งนี้สาบแล้วแหละพี่น้องเอ้ย งามงาม
บัวน้อยนี่ก็ได้ยอดได้ซื้อมาโฮดพัก
คักคักพี่น้องเอ้ยฝั่งนี้เนาะเรียบร้อย ทางนี้
ทีมงานสร้างนี่นอนเลยเพราะว่าบ่นอนเลย หนาวนะนี่แล้วก็นอน
โอ้ คาไป ใช้ไม้หลายอันเลย
น้ำตาเด้
ยกได้เนาะ ครับครับครับ
จวดจาดขนาดพี่น้องเอ้ย รอบค่ำเพราะว่าผู้แหละมีไฟพร้อม คือสิแม่น 8-9 โมงคือเก่ามื้อนี้เนาะแม่จ้อยเนาะ
โดย
<laughs>
เตรียมพื้นเตรียมไฟเรียบร้อย
โดย เก็บไว้
เอาแล้วมือนี่บ่สาบทางในนี่เนาะ
โดย
บ่หาหรอกเก็บไว้เล็กก่อน
เก็บไว้จังได๋เลาะ หาเลาะเข้าสวนเนาะไปเบิ่งผักโอ้ผักแล้วบ่งู
เก็บ
ยัง
ทาง
เก็บแล้วก็ไปรดผักแล้ว
เพื่อว่าเพิ่นสาบข้างนอกก็สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย อันนี้เอาไว้ใส่ถ่านได้นี่
ของน้องละตีได้เห็น
ลูก
น้องลาตีบ่
มาเวียน <laughs> เป็นหับไว้อยู่
ตัวนี้กองไว้นี่ก่อนเอาไว้จูดก่อน
<laughs> โดย ค่ำๆยังจูดเนาะ
โดย มันเปียกให้มันแห้งก่อน
โดย
เปียกน้ำลูก
อันนี้เก็บไว้เห็นยังมีจอย ไว้ปลูกบ่
บ่มันน้อยโพดลูก เอาไว้จูด
เอาไว้จูด หาใส่บอนมันลุบเนาะแม่จอยเนาะ บ่มีล้อข้างพี่น้องเอ้ยล้อคินล้ออันนั้นเนาะล้อข้างว่าบ่พอมีก็ได้ เศษมันก็ยังได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ยใส่ได้อยู่ รถมอเตอร์ไซค์ <laughs> คู่ใจแม่จอย พวกเราได้อันดังไฟพิงกลางคืนพี่น้องเอ้ย ໄມ້ແບບເນາະອັນນີ້.
โดย มันแล้วแล้วนี่เนาะ
ໂດຍ
โอ้กบ
ເຮົາເກັບໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງ
เอาไว้นี่สำหรับเพิ่นฉาบข้างนอกกับเพิ่นเฮ็ดอันนั้น
ໂດຍ ປະໄວ້ຫັ້ນແຫຼະແມ່ ຂ້າງໆນັ້ນກໍໄດ້. ບໍ່ໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວກໍແຕ່ລະມື້ເນາະ ຫາເຮັດຫັ້ນເຮັດນີ້ ຊ່ອຍຊ່າງ. ຄັນແມ່ນຄົນງານເພິ່ນໜ້ອຍກໍຄືຊິປະສົມປູນຊ່ອຍຊ່າງພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ດີໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຕະປູເນາະ.
โอ้ สุดท้ายระวังแต่ตะปูนี่แหละ
ເຮັດ ວຽກຊ່ອຍຊ່າງໄດ້ມື້ນີ້ ລາວເຄີຍເຮັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ຈ້ອຍ ລາວເຄີຍເປັນກຳມະກອນລາວວ່າ ເຄີຍເຮັດວຽກກໍ່ສ້າງ.
บ่เฮ็ดก็บ่มีเงินซื้อข้าวกินแหละลูก
ຍັງອັນ ໂດຍ
ต้องเฮ็ดไปในนี่แหละ ซื้อข้าวซื้อน้ำมันรถส่งหลานไปโรงเรียน
ເສດເຫຼັກຕົວເພິ່ນຕັດກໍເອົາໄວ້ອັນໄປຂາຍເນາະ.
โล110 โล
ບັນເຮືອນກໍສະອາດສະອ້າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ້າງໆເຮືອນເນາະ ບັດເວລາເພິ່ນສາບເພິ່ນໂບກຂ້າງນອກກະ ມັນກໍຈະໄດ້ສະບາຍ.
ตะปูตกออกข้างนอก
ວ່າຂ້າງນອກນີ້ເພິ່ນຄືຊິອັນນັ້ນເດ້ເນາະແມ່ຈ້ອຍ ມັນສູງເນາະ ເຮັດອັນນັ້ນວ່າໃຫ້ມັນສະອາດສະອ້າງແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເບິ່ງລາວເກັບໄວ້
เออปวกลูกเอ้ย โคตรขึ้นเลย
ປວກ ຫຼາຍເນາະຢູ່ພີ້ກະ
เออ
ເອົາໄວ້ດັງບໍ່ສ່ຳນີ້ແມ່ຈ້ອຍ?
ตัวนี้ไว้ดังเลยนี่
ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳເນາະ.
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำต้มน้ำร้อนอาบน้ำ
<laughs> ອາບນ້ຳຄ່ຳຄູ່ມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈົ້າດັງຢູ່ນີ້ບໍ່ກາງຄືນນະແມ່ຈ້ອຍ?
โอ้ย แต่กันดังอยู่นี่เลย
ໂດຍ ໄປຫົດຜັກ
โดย
ຫົດຜັກຫົດໝີ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້.
คือสิเก็บเบิดเลยเนาะเบิ่งแม่ก่อน
ค่อยค่ำยามแลงแล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยบ่พอมีก็สิเมื่อเฮือนเมื่อซานพุ่นแหละพี่น้อง โธ่ งามเลยพี่น้องเฮือนซานแม่จ่อยนี่ ท่อมน้อยคอยหักแม่จ่อย เออแหลมเพิ่นอยู่ไสน้อเออแหลมนี่
กดพักกดพักนะ
<laughs> ค่ำแล้วหดผักบาดนี้ไปพี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งผักแม่จ่อยก่อน สิแลเพิ่นว่าคนดุอิหยังก็อยากเฮ็ดเนาะ แม่นหยังก็อยากปลูก
ทุกวันทั่วเลยลูก
โดย
ได้บ่ละน้อย
เสียหญ้าเด้นี่เนาะ
เสียหญ้าก็ได้น้อยนึงมื้อนี้
อิหยังก็อยากเฮ็ด <laughs> กระตุกเพิ่นนี่หาแต่ละมื้อเบิ่งพี่น้อง ขอดมา
โอ้สร้างเอาไปเลยเนาะบัวอันนี้
บัวยังอันหนึ่ง
พี่
ยังค่ะ
เราเก็บมือเล็กมือน้อยมาโฮมกันไว้ขาย
ได้หลายเติบเนาะ
โดย
กระปุกอันนี้คือตัว ลอยเข้ามาเบิ่งพักไม่ใช่ว่า
ว้าโธ่พี่น้องเอ้ย
กล้
งามแล้วบัดนี้
องข่อยนั้นบ่อยากเห็นข่อยสะออนพักอันนี้เนี่ยโอ้
เบิ่งกล้องข่อยเอา
คือออกคักแท้เนาะ
กล้องข่อย
ป้า
คือออกคักแท้อันนี้ ไผเด้เป็นคนหว่านนี่เนาะ
ว่าน ว่าน้ำลังได้ละวานเองละน้ำลังหมู่ได้เนี่ย
แม่นบ่ อันนี้บ่ได้ทุบเลยบ่แม่จอย
พักคือออกคักแท้
โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยแม่ก็ตำแล้วแม่ใส่โคกตำ
ในนี่นะ
อันนี้ผักกาดใหญ่เด้นี่เนาะ
แม่น ตัวนี้หันในผักหอมป้อมได้หวานสุดท้ายหมู่ได้
ออกคักอะไรเนาะ
แม่ตำตำตำเอาเลย มันแตกเลยก็มาหวานเลยบริแซ่ได้พี่สังเลย
คักอีหลี สิแลเพิ่นว่าคนดุพี่น้องเอ้ย
หอมป้อมน้อย
บ่ได้
ยังก็จะเว้าเนอะแหลมค
คนขยันอยู่ที่ใดก็ลำบากนะบ่
นขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก คนยังบัดนี้ คนขี้เกียจ
อยู่ที่ไหนก็สบายค่ะ
<laughs> แม่นอีหลีเด้นี่เนาะ คนดุหมั่นนี่อยู่ไสก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะ
เจอค่ะ
อันนี้บักถั่วลาวพี่น้องเบิ่งนี่
งามเลยมากลัวขึ้นชีวิตคุมปักไปเลยได้
แม่นไวอีหลีเนาะ ปลอดสารพิษบ่ได้ใส่สารเคมีหยังต่างๆพี่น้องเอ้ยแม่จ้อยไปหาซื้อฝุ่นมาใส่
พูดอะไรนี่
งามแล้วบาดนี้ อันนี้ผักหยังเด้นี่
ผักหอมลาบคุณได้หันนั่นน่ะ
โดย
เป็นจีมใส่กัน ประกาศ กำลังงาม
เพิ่
หนาวแน่นี่เฮ็ดงามได้ผัก
นมีแผนสิปลูกหมักแตงได้เพิ่นเว้ากับข้อย แม่จ้อยฮะ
ปีปุ้มมักแตงพุ่นบ่แม่นพุ่นบ่
เบิ่ง มื้ออื่นนี่แม่ว่าสิไปเอาพุ่นบ่มาใส่ตัวนี้ลูก
เออเอาโห้ย
นี่
เออจิ้มใส่เนาะ
โห้ย เอาโห้ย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 ใส่นี่
โดยนี่
ไปซื้อบ่หรือว่าไปขอเอาซื่อๆโอ้
ซื้อเอาได้ลูกเอ้ย
ข้อยก็ยังว่าสิไปชื่อนำลาว
ซื้อมาเผื่อเฮาหน่อยเด้อเฮาสิเอาเงินให้บ่เลย
ข้อยก็สิ ข้อยก็สิเอากระสอบไปใส่เอาได้สอบหนึ่งมื้ออื่น
โดย
ได้เพิ่นพาไปซื้อในบ่อนเพิ่นไปซื้อนี่นะ
คักอีหลีเนาะ
สอบ10,000เราว่าซื้อนะ10,000
ไปบ่ซะเฮาไปเอาเลยเฮาเมือเนาะ
เอาในใดมันค่ำเลย มื้ออื่นก่อนข้อยอยากสิไปเอาข้อยบอกกับเรามื้ออื่น
แม่นบ่
10,000นะเราไปฮุบเอาเองนะไปใส่กระสอบเอาเองนะอยู่เฮือนนั่นนะบ่แล้วเขาไปเอานะ
เอ อ มาปลูกผัก
ข้อยสิมาใส่ผักข้อย
ปลอดสารพิษเคี้ยวทึมอยู่เนาะผักบัวแม่จ้อย
โดย อันที่ได้ผักชีก็ซ่อนขึ้นมาบัดนี้
ในไส
เด้เบี้ยน้อยๆค่ะผักชีซ่อนขึ้นมาแล้ว บ่ฮู้ว่าเป็ดหวานผักชีเนาะแม่ก็มาขุดกับปลูกผักบัวใส่บัดนี้
เออผักชีก็งามได้ดี
โดย
บัดปลูกแล้วค่ะ
ยังไงจะกะลกหยอดกิน
ไอ้ด้านึ่งข้าวพี่น้องเออเนาะ
หยอดกิน
ผักชีเกิด
นี่แหละมีลูกมีหลานพอได้อันมีหลาน
พอได้เพิ่งพอได้ใช้อยู่ได้
พอได้ใช้
ล้างถ้วยล้างเถื่อก็ได้
ล้างถ้วยพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้อยๆหนึ่งก็เฮ็ดบ่ปากหักเฮ็ดเวียก
จักหน่อยไอ้เทวอีกได้ใหญ่นี่ไอ้เทวใหญ่นี่ก็
อันเที่ยวญาติญาติแม่เฮ็ด
โดย
ค่ำเลยเนาะมื้อนี้ก็ได้
ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
จังได๋ก็สิได้มื้อคือกันล่ะ
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะจังได้คลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปแหละพี่น้องเอ้ยปะพามีสิได้เมื่อก่อนค่ำเลยเด้อแม่จ้อยเด้อ
หนาว
โดย
นอนกลางค่ำกลางคืนระมัดระวังแน่แม่เอ้ย
ได้เนาะ
กลางค่ำกลางคืนเนาะ
ระวังอะไรมีสติ
โดย
โดย
อยู่ตลอดเวลาเลย
เมื่อก่อนเฮาก็บ่อยากเมื่อค่ำเพราะว่าเฮือนเปลี่ยวบ่พามีกับพี่น้องเอ้ยเฮือนอยู่แคมป์ป่าเนาะ
จังหนาว
โดย
มื้ออื่นเด้อแม่เด้อพบพ้อกันมื้ออื่นพู้นแหละเนาะ
โดยลูกโดย
โดยสบายดีพี่น้องเด้อสบายดีแม่
โดยสบายด
โดยี สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ